ข่าวการจัดสร้างตลาดใหม่นะครับเป็นการปรับปรุงนะฮะส่วนอาคารเดิมแล้วก็ปรับปรุงให้มีความทันสมัยแล้วก็เหมาะสมที่สุดแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากนายกเทศมนตรีนะครับนายเสกสรรนิยมเพ็งนะฮะ นายเสกสรรนิยมเพ็งนะครับได้ลงพื้นที่ตลาดเทศบาลหนึ่งหรือตลาดสองชั้นนะครับเพื่อดูความคืบหน้าหลังจากเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ดำเนินการปรับปรุงตลาดเทศบาลหนึ่งใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะครับนะเพื่อทำเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมสำหรับเยาวชนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนะต่อไปเฟสสองก็อาจจะสร้างเป็นสถานที่ออกกำลังกายนะครับฟิตเนสยามเย็นนะและปรับปรุงเป็นศูนย์พระเครื่องนะฮะที่ได้มาตรฐานและทันสมัยที่สุดของเมืองเพชรบูรณ์ทั้งนี้จะแล้วเสร็จภายในหกเดือนนะฮะอันนี้ก็ข้อมูลก็ วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะนะครับก็มีภาพการลงพื้นที่นะฮะ ที่ผมเอามานำเสนอเพราะว่าเพชรบูรณ์ก็มีการปรับปรุงแล้วเนาะเหลือหล่มสักเนาะเราก็มาลุ้นกันว่าจะมีการสร้างใหม่แล้วก็มีการคัดค้านอีกหรือเปล่าหรือว่าจะมีแนวทางในการจัดการแบบไหนบ้างนะฮะรอฟังข่าวดูดีๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตข้อมูลให้ฟังอีกทีนะฮะ